แต่เมียนหาคนนี่แหละเป็นว่าอย่าง มาได้ผัวอีกผัวก็ขี้เมาอีกโอ้ยยามไปกันได้เมียนแต่หา ขี้เราขี้ยายมันเป็นยังผู้ผ่าว่าที่มุมจะเครือกับมุม อาตมาก็บอกว่าเพราะกรรมที่เราเคยให้เหล้าเป็นทานนะนะชอบเลี้ยงเหล้าเขาน่ะเนี่ย คนขี้เหล้ามาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เราอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคิดให้ดีโยม พ่อแม่เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเสมอ เราก็ต้องสำหรับคนดีที่จะต้องโกรธนะ การฆ่าก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้เราโกรธนะ เป็นเรื่องของเขานะเป็นเรื่องของวิบากกรรมที่เราจะต้องได้รับ ใช่ไหม อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมจะใช้ศัพท์หนึ่งนะ ศัพท์ไทยที่ไทยที่ชอบใช้นะคือคำว่าใจกว้าง
ใจกว้าง
กับ กับคำว่าใจแคบ ถ้าใจแคบเนี่ยคุณจะฉันจะคบเฉพาะคนประเภทนี้อย่างนี้แค่นิดเดียวมีช่องให้เข้าใจเขาเนี่ยนิดเดียว
ครับ
แต่คนที่ใจกว้างนะยอมรับได้ ทุกอย่างเข้าใจโลก
ครับ
โลกก่อนที่เขาจะชั่วเขาสั่งสมอะไรมาเขาเจอสิ่งแวดล้อมสังคมอดีตชาติเขาสั่งสมมาเขากลายเป็นคนนี้ ก่อนที่เขาจะดีเนี่ยเขาสั่งสมอะไรมาก่อนที่เขาเป็นคนนี้ แล้วใครมันจะทำอะไรให้มันสมบูรณ์แบบในโลกนี้ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเปิดใจกว้างรับได้ทุกสภาวะได้หัดเจริญเมตตาเจริญขันติธรรม
ครับ
อ่าเหมือน อ่าขันติวาทีดาบสอย่างเงี้ย ขนาดเขามาลวดสลายตัวเองเลย ยังไม่มีอะไรที่จะต้องโกรธเขาเลย มองไม่เห็นอะไรว่าจะต้องโกรธตรงไหน ทั้งที่พระราชาคนนั้นนะ อ่ามาชี้หน้าด่า มาตัดจมูกตัดหูตัดแขนตัดขาถีบหน้าอก พระฤาษี
เขา
เอาอิจฉาเขาได้รับ คำยกย่อง
อ่า
ได้รับลาภได้
ครับ พูดง่ายๆว่าเห็นเขาได้ดีแล้วทนอยู่ไม่ได้
ใช่
อิจฉาเขาสังเกตดูนะโยมนะมีใครบ้างที่อิจฉาเขาเห็นเขาเป็นคนชั่วกว่าเรามีไหมโยม กูคืออิจฉามันเด้มันคือสัวกว่ากูที่มีบอก
ก็มี
ไม่มีหรอกอิจฉาในที่นี้ก็คือเห็นทรัพย์สมบัติคนอื่นแล้วทนอยู่ไม่ได้ที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นแม่ทำดีกับน้องแล้วตัวเองก็เดือดร้อน แทนที่จะแม่ทำดีกับน้องตัวเองจะเป็นแทนที่จะเป็นยังไง หรือจะวางเฉย ถ้าวางเฉยเป็นยังไงได้บุญไหม โง่หรือฉลาด โง่อีกแหละเห็นแม่ทำดีกับน้องเนี่ยควรที่จะ ควรที่จะ ทำที่ตรงกันข้ามกับอิจฉา ก็คือ นี่ไม่เคยคิดเลยใช่ไหมอนุโมทนา อนุโมทนานะเนี่ยนะ อนุโมทนาถ้าเราเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นใครอิจฉาตาร้อนนอนไม่หลับใครโขกสับแย่งกันกินสิ้นความหมายอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเราสบายเรื่องความตายมีอยู่ทั่วอย่ากลัวเลยใช่ไหมพระอาจารย์ เมื่อสักครู่ฟังเรื่องของ
แล้ว แล้วเสริมเรื่องอีก
นะครับนิมนต์ครับ
ให้จำไว้นะไอ อ่า อ่า ไอ อเมริกาเขาเคยทำวิจัยคนไทยเป็นยังไง เขายกเรื่องเดียวอย่างเรื่องปลาบู่ทองละครปลาบู่ทอง เขาก็รู้เลยว่านิสัยคนไทยกิเลสประจำชาติคนไทยคืออะไรริษยาโยมบ้านเมืองนี่มันพังทุกวันเนี้ยริษยา อ่าการเมืองการเมืองเป็นเพื่อนกันด้วยดีนี่แหละนั่งประชุมกันดีๆนี่แหละ อ่าพอเพื่อนได้ดีกว่าหักข้ามึงแล้วริษยากันไม่ก้าวหน้าอยู่วงการไหนไม่เจริญนะโยมเพราะกิเลสตัวเดียวริษยาครับ
ริษยาครับอิจฉานะครับ
อันเดียวกัน
ริษยาเดียวกันนะโยมนะ
อ่าถ้าถ้าภาษา อ่าลาวเนี่ยอิสา
อิจฉา
เออ
แล้ว
ถ้าภาษาไทยเนี่ยริษยา
ภาษา
ถ้าภาษาบาลีนี่อิสา
บาลี อิสานะเราพูดถูกนะ พูดถูกอิสาสอเสือนะครับอิสานะครับเพราะฉะนั้นนี่ใครก็ตามที่ เป็นคนที่ชอบอิจฉาบ่อยๆเนี่ยขอให้รู้ไว้เลยว่าตัวนั้นกำลังขุดหลุมฝังตัวเองครับ เห็นคนอื่นแล้วก็ได้สิ่งที่ดีๆแล้วตนเองนี่อนุโมทนากับเขาไม่เป็นสังคมไทยทุกวันนี้เป็นอย่างนี้โดยเฉพาะสังคมที่มีการแข่งแย่งแข่งขัน นะครับแล้วก็จะเป็นคนที่จิตใจกว้างหรือจิตใจแคบ กว้างหรือแคบ แคบ นะเล็กนักก็จะคับขยับยาก กว้างมากไม่มีอะไรจะใส่ สม นะ แคบนักนะ ก็แคบนักก็จะคับขยับยากกว้างมากไม่มีอะไรจะใส่สมเล็กนักก็จะลิ้วปิวตามลมใหญ่นักก็จะจมถึงภารา จำไว้นะเพราะฉะนั้นนี่คำโบราณเหล่านี้เนี่ยที่ท่านเอามาพูดกันเนี่ยสอนทั้งนั้นนะนะ เป็นคำที่ใช้สอนคน คำว่าแคบนักก็จะคับขยับยาก ไอเราเป็นคนยังไงจิตใจมันคับแคบครับ จะหันหาพี่น้องซ้ายขวาหน้าหลังก็ไม่มีครับ เป็นคนที่แคบจะเป็นคนอย่างนั้นครับนะแต่กว้างมากไม่มีอะไรจะใส่สมโอ้โหเกี่ยวหญ้าเมืองเมืองครับ นะประเภทที่ว่าเกี่ยวหญ้าเมืองเมืองกว้างมากไม่มีอะไรจะใส่สมครับนะครับเล็กนักก็จะกลิ้วปิวตามลมเป็นยังไงครับ แหมคน ยาจกบริโภคเข็นใจคน ไม่มีใครตายก็ไม่มีใครรู้จักครับนะจากริ้วปลิวตามลมใหญ่นักก็จะจมถึงพารานะคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นยังไงครับโอ้ นะไปที่ไหนแล้วก็แค่ป่วยไข้เท่านั้นเนี่ยคนรู้จักกันหมดทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะอะไรครับนะ อันนี้นะอยากจะฝากให้เรานะครับว่าเราอย่าเป็นคนที่ขี้อิจฉาพระอาจารย์ครับมีอะไรครับพระอาจารย์เห็นพระอาจารย์หยิบนั่นไป มาอ่านดู
เขาบอกเขาก็ถามคล้ายๆกันเนี่ยธรรม
นะ
นะธรรมะนะมันจะเป็นตัวเชื่อมกันเลยเชื่อม เชื่อมความสุขในสังคมได้จะรู้จักเห็นอกเห็นใจ จะรู้จักอ่า อ่าอดกลั้นอดทนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะไม่ไม่อธิบายมากนะครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์นิมนต์
เป็นคนอารมณ์ร้อนครับอาจารย์ครับแล้วโกรธง่ายวิธีแก้เนี่ยจะทำอย่างไรครับ นะฮะ
ใจ ต้องกว้างอย่าไปสั่งสมนิสัยขี้โกรธ อ่า คนขี้โกรธสูงสุดได้สุดท้ายไปผูกคอตายอ่ะ อ่า
อ่า
เจอมาแล้ว
ฆ่าได้ไหมกระทั่ง
กุฏิพระนะพระผูกคอตายก็มีนะก็กุฏิยังไม่มีใครกล้าเดินใกล้เลยผูกคอสั่งสมความโกรธหาความสุขไม่ได้ คุณก็จะเป็นเหมือนหมาขี้เรื้อนอย่างนี้นะ ถ้าไม่ดับโลภ คือเปลี่ยนจิตตัวเองคุณจะไม่มีความสุขเลย จะอยู่บ้านก็ไม่มีความสุขจะไปทำงานก็ไม่มีความสุขจะอยู่ที่ไหนหาความสุขไม่ได้ นะสุดท้ายก็เป็นโรคประสาทหาพึ่งแต่ยากินเอออาไปใช่ไหม อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยเราเป็นชาวพุทธระงับความโกรธของเรา ด้วยศีลด้วยธรรม นะถ้าไม่เป็นจริงๆก็มาหาหลวงพ่อครูบาอาจารย์ก็พูดค่อยคุยกัน
ครับ
นะ อ่าจะโกรธเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ค่อยๆหาผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้เกิดมามีความรู้เยอะนะคนแก่ อ่า
เอาเอาอย่างนี้ครับอาจารย์
พ่อย้าย คอย เครียดในผู้นั้นผู้นี้เห็นจังได้เขาจะค่อยบอกค่อยสอนค่อยเปลี่ยนวิธีคิด นะโกรธมีที่ไปก็คือ
ถ้า
อบายภูมินะจำไว้นะ
อ่าขนาดนั้นครับผมกำลังจะบอกว่ารู้ไหมลูกว่าเราโกรธบ่อยๆสั่งสมความโกรธบ่อยๆระวังนะครับก่อนที่เราไม่อยากไปก็ต้องไปนะครับถ้าความโกรธมันนำไปนะครับ นี่มีคนที่เขาบอกว่า ชีวิตจมอยู่กับอดีตคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาครั้งใด ร้องไห้ทุกทีครับแล้วก็ เกิดบ่อย ไม่รู้จะทำอย่างไรครับ
อันนี้เป็น เป็นเรื่อง ที่เป็นไปโดยมากนี่แหละโยมพุทธศาสนา มีประโยชน์ตรงนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ สำหรับคนที่อยากจะออกจากความโกรธ ความโลภความทุกข์ความจมปักในอดีต นี่โยม ออกจากการจมในความทุกข์ อ่าอยู่คนเดียวไม่ได้คิดมาแล้วกลัว นี่แหละคือ คำตอบว่า อาตมาว่ายังไม่หนักเท่านางปตาจาราเขาพูดถึงเรื่อง
ความทุกข์ใช่ไหมครับ
นางปตาจาราผัวตาย ลูกตาย พี่ชายตายหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้มีสติ กลายเป็นพระอรหันต์ ผู้อยู่ด้วยความรู้ตื่นเบิกบานเพราะฉะนั้นชีวิตที่ ชีวิตที่ประเสริฐคืออะไรชีวิตที่อยู่ด้วยนี่แหละปัญญา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจากัมมันตะอาชีวะวายามะสติสมาธิหรือมรรคแปดชีวิตที่ดำเนินอยู่เนี่ยเป็นชีวิตที่น่าอัศจรรย์ นะแล้วก็เป็นชีวิตที่มีความสุขส่วนเรื่องการจมอยู่กับอดีตนะ ต้องแก้ไขเลย อาศัยกัลยาณมิตร รีบออกดีกว่าไปหากินยาประสาทนะดีกว่าไปเป็นบ้า
ครับ
ดีกว่า ทุกข์อยู่กับทุกข์อยู่ไปทำไมใช่ไหมหากัลยาณมิตร
หากัลยาณมิตรเอาอย่างนี้ลูกเวลาเรามีปัญหา ระหว่างเราหนึ่ง นึกถึงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สองนึกถึงครูบาอาจารย์หรือบุคคลที่ดีโดยเฉพาะไอ้ทุกกายนี่เรายังไปหาหมอใช่ไหม แต่ส่วนมากทุกวันนี้คนมีปัญหาทางใจกับมีปัญหาทางจิต ปัญหาทางจิตต้องแก้ด้วยจิตแก้ด้วยธรรมครับต่อให้คุณกินยาเยอะยังไงก็ตามไม่มีทางครับนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าหากเราสนใจศึกษาธรรมเราจะมีทางออก เราจะมีทางออกแบบว่า ทางออกที่ถูกด้วยนะครับ เพราะอะไรเพราะมี ชีวิตประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติได้อย่างไรบ้างไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนี้ ก็คือขณะที่เราไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนหรือเราทำสมาธิก็ตามก่อนนอนเนี่ยถ้าหากเราทำจิตของเราให้เป็นกุศล เราก็จะไม่ค่อยฝันร้าย เวลาตื่นก็ตื่นอย่างผู้ที่มีสติจะไม่งัวเงีย แต่ตรงกันข้ามกับก่อนนอนเนี่ยนะเราไม่ได้ไปสนใจนะครับในเรื่องของบุญเรื่องกุศลนะครับ ถึงเวลาอยากจะนอนบางทีบางคนที่โทษทีนอนดึกๆครับ นอนดึกๆก็เล่นเล่นเกมบ้างอะไรบ้างหรือว่าอย่างอื่นบ้าง แต่เวลาจะนอนนอนไม่อิ่มก็เป็นคนที่ พูดง่ายๆหาเรื่องความซีเรียสกับการที่จะไปเรียนต่อครับอาจารย์ครับ นะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเกรดเทอมนี้ก็ไม่ค่อยดีจะด้วย นะครับรู้สึกว่า ไม่มีความสุขกับ กับการเป็นอยู่เพราะกังวลว่าตัวเองจะสอบเข้าเรียนต่อไม่ได้
ก็ อันนี้ก็เป็น ระบบโลกที่เขาสร้างระบบการแข่งขันเนาะจริงๆก็อยู่ด้วยกันดีๆงามๆนั่นแหละ อ่ะมาแข่งกันเหมือนกีฬาเนี่ยนะ มันก็เลยเกิดความเหนื่อยคนชนะก็ยิ้มแป้นไปสอบได้ แต่ว่า ระบบที่เราฝังในสมองเรานี่นะ ที่ว่าเราจะต้องแข่งขันต้องดำเนินชีวิตต้องมีนั่นมีนี่ บางทีเราคิดตรงนั่งเฉยๆก็ไม่ค่อยได้ มีเรื่องวิตกกังวล กุ้มรุมมีอะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นนะ ชีวิตถ้าอาตมาอยากเลือกอาตมาเคยเจอ มันเหนื่อย อยากให้ลูกมีความสุขอยากให้เป็นคนดี เนี่ยสุดท้ายมันจบที่นี้โยมมันจบที่นี่โลกมันวนไหม การเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละโยมมีชีวิตที่สุขที่สุดแล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการศึกษาเราเนี่ย
พระอาจารย์ว่า
ต้องศึกษาให้ถูก เอาถ้าว่ามันเป็นไปได้สู้เพราะว่าโลกมันต้องต่อสู้อะไรสุดท้ายไม่มีใครลอยอยู่บนฟ้าหรอกโยมต้องหล่นมาเหมือนเดิมนั่นแหละมันก็ต้องมาอยู่ธรรมดานี่แหละใช้ชีวิตให้เป็น ดำรงชีวิตอาตมาว่าประเทศไทยเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักหนาหรอกเพียงแต่ว่าเราคิดมากเราเราดิ้นรนมาก
มากเลยกันจบเลยครับ จบเลยครับเพราะอะไรครับเพราะท่านจะไปเห็น นะพี่น้องในอินเดียนะครับโดยเฉพาะวรรณะต่างๆนะครับ นะในการเป็นอยู่ของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านจันทานในหมู่บ้านจันทานเนี่ย โทษทีนะครับคนขอทานข้างถนนของเราที่นอนใต้สะพานยังดีกว่าเขานะ ไปเจอคนจันทานที่เป็นการแต่งงานข้ามวรรณะลูกออกมาเป็นจันทานเนี่ยโอ้ยไปเห็นแล้วเนี่ย ไปดูหมู่บ้านจันทานเห็นแล้วรับไม่ได้เลย นะครับนะรับไม่ได้เลยบอกโอ้โหแล้วฝนตกได้จะอยู่ยังไงจะนอนยังไงนะครับโทษทีครับไม่มีที่ไหนเหมือนอินเดียนะครับ บ้านหลังเดียวห้องเดียวขนาดนี้ครับอยู่กันเป็นสิบอยู่กันเป็นสิบยังหาสิ่งที่มันมีบ้างหรือเปล่า ลองดูนะครับถ้าเราวิ่งหาสิ่งที่มันมีถ้าเราเจอสิ่งที่มันมีนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่มันมีที่ตัวเราเนี่ยครับชีวิตเราอาจจะเป็นชีวิตที่ประเสริฐก็ได้ครับ จากคนที่ไม่มีที่พึ่ง จะกลับมาเป็นคนที่มีที่พึ่ง จากคนที่หวาดกลัวภัยต่างๆนะครับจะเป็นคนที่หนักแน่นครับ เพราะฉะนั้นเราลองหาสิ่งที่ดีหรือว่าลองหาสิ่งที่มีที่ตัวเองบ้างสิ นะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมดาครับเรากลัวจะแพ้เรากลัวจะไม่ได้ได้ต่างๆเป็นการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมดาเราลองมาเปลี่ยนจากการแข่งขันนะครับเราไม่แข่งกับเขาหรอกแต่เรามาแข่งกับจิตใจของเรา มาเรียนรู้จิตใจเรานะครับในอย่างที่ มีคนเทศท่านถามมาว่าวิธีดูจิตตัวเองเนี่ยจะต้องดูอย่างไรครับอาจารย์ครับ วิธีดูจิตตัวเองครับ นิมนต์ครับเคยดูจิตไหมครับเนี่ย
เรียนวิธรรม โสมนัสสหคตังวิถีต้องเรียนนะโยมมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง ในวิชาพุทธศาสนาเขาเรียกว่าวิชาพระวิธรรม ถามว่าดูจิตอยากรู้จิตตัวเองรู้จิตผู้อื่นรู้ผู้หญิงผู้ชายมันคิดยังไงเนี่ยก็เรียนไม่ทำเพราะพิธรรมสอนเรื่องจิต การจำแนกประเภทของจิตต่างๆนานาแล้วมันก็จะเข้าใจจิตตัวเองตัวเองไม่คิดอะไรไม่เท่าไหร่หรอก หนึ่งก็โลภ สองก็โกรธ ใช่ไหมฟุ้งซ่านใช่ไหมก็หลงอันนี้ก็คิดแค่นี้แหละอ่าใช่ไหม
ครับ ก็ ที่ที่ที่เราดูไม่เป็นเพราะอะไร หนึ่งขาดครูขาดการได้ยินได้ฟังที่ถูกต้องสอง ที่ผ่านมาครับกิเลสมันไม่ยอมให้เรามาดูมันหรอก กิเลสเนี่ยถ้าหากเรามาสนใจตัวเองนะครับกิเลสมันจะไม่มีที่อาศัยครับ โดยเหตุนี้นี่กิเลสจึงให้เราสนใจสิ่งที่อยู่นอกตัวอยู่ร่ำไป เพราะการสนใจสิ่งที่อยู่นอกตัวครับเป็นยังไงครับเดี๋ยวชอบเดี๋ยวชังเดี๋ยวชอบเดี๋ยวชังกิเลสมันโอ้โหรู้สึกว่าอุปการะดีเหลือเกินครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ขาดการได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่สนใจแต่สิ่งที่อยู่ภายนอกจึงเป็นบุคคลที่พูดง่ายๆว่า ผิดหวังครับ ผิดหวังใครก็ตามไปตั้งเป้าอยู่ข้างนอกนะครับ บุคคลคนนั้นไม่มีโอกาสที่จะสมหวังครับ แต่ใครก็ตามครับ นะ เอาอย่างนี้เรายิงลูกศรเนี่ย ยิงใส่เป้าใช่ไหมครับ บางครั้งก็ถูกเป้าบางครั้งก็ผิดเป้า เรายิงออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราหันลูกศรครับ แทนที่เราจะหันดอก ลูกศรเนี่ยครับออกไปข้างนอกเราลองหันเข้ามาหาเราครับ ฟังให้ดีนะคำว่าหันลูกศรมาหาเรานี่คืออะไรนะ นะหันเข้ามาหาเราครับยิงที่ไรถูกเป้าทุกทีครับ ไม่ผิดเป้าสักทีครับนั่นก็คือหันกลับมาสนใจตัวเองบ้าง นะครับเป้าหมายของเรามันอยู่นอกตัวเราจึงผิดหวังเสียใจ นะอยู่ร่ำไปนะครับเดี๋ยวชอบเดี๋ยวชังเดี๋ยวชอบเดี๋ยวชังขาดทุนครับแต่ถ้าหากเราหันกลับมาตัวเรานะครับ เราจะไม่ผิดหวังครับ ยิงครั้งใดถูกทุกครั้งเลยครับ ยิงครั้งใดถูกทุกครั้งเลยครับและที่สำคัญที่สุดโอกาสที่จะรู้ความจริงโอกาสที่จะมีตนเป็นที่พึ่งก็มีได้มาก บุคคลที่มีตนเป็นที่พึ่งมีเฉพาะในศาสนานี้เท่านั้นนะครับ ศาสนาอื่นไม่มีนะครับศาสนาอื่นไม่มีเขาจึงหวังแต่พึ่งพระเจ้าพึ่งอย่างอื่นไปแต่พุทธศาสนาสอนให้มีตนเป็นที่พึ่งนั่นก็คือเป็นการย้อนกลับมารู้ตัวบ่อยๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกรรมฐานเรื่องของการปฏิบัตินะครับนะ เยาวชนก็ทำได้ลูกฝึกได้นะครับนะฝึกได้ไม่ใช่เราจะไปเล่นแต่เกมแล้วไม่ใช่จะดูเฉพาะไอ้โทรศัพท์ไม่ใช่ครับชีวิตลูกจมอยู่อย่างนั้นนะ แล้วสักวันหนึ่งเดี๋ยวลูกจะรู้หรอกครับว่าบางคนบอกเธอจะเล่นเกมจะเก่งยังไงก็ตามไม่เก่งเกินเกมครับ แล้วผลสุดท้ายชีวิตของเธอครับจบอยู่แค่นั้นครับจบอยู่แค่นั้นแล้วไม่มีที่พึ่งครับถึงเวลานั้นก็หวาดกลัวบางคนทุบแม้กระทั่งโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นวิธีฝึกจิตฝึกอย่างไรก็คือต้องอาศัยหนึ่ง อาศัยที่วิเวกครับ อาศัยที่วิเวกปลีกวิเวกอยู่คนเดียวแล้วก็สนใจตัวเองบ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย นะสนใจ ของจริงที่มันมีอยู่กับตัวเราที่เกิดขึ้นทางนี้นะครับ นะตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่นะครับ ของจริงที่อยู่ที่นี้ครับเราจะเรียนรู้ตัวเองก็เรียนรู้แถวนี้นะครับแต่ตาหูจมูกลิ้นกายห้าที่นี้นะครับ เกิดขึ้นครั้งใด เป็นปัจจุบันเท่านั้นแล้วก็เป็นของจริงทุกครั้งเลยครับ นะอดีตไม่ได้ นะครับอนาคตไม่ได้เป็นปัจจุบันเท่านั้นนะครับส่วนทางใจครับ อดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็เกิดขึ้นมีทั้งของจริงมีทั้งของปลอมทางใจนะครับมีทั้งของจริงมีทั้งของปลอมแต่ทางตาหูจมูกลิ้นกายนี้เกิดขึ้นครั้งใดเป็นของจริงทุกครั้งนะครับ นะ เพราะฉะนั้นนี่วิธีฝึกดูจิตจะต้องดูอย่างไรก็คือให้มาสนใจตัวเองบ่อยๆนะครับเรียนรู้ยิ่งยากแท้แก่นธรรมศึกษาเพื่อจดจำพอได้ เราเรียนเพียรขัดเกลายากยิ่งจริงนาสัจธรรมนี้ไซยากแท้อย่างถึง สัจธรรมมีอยู่ทั่วมากมาย ตาหูจมูกลิ้นใจกายใฝ่รู้ เสาะแสวงแสงธรรมอยู่ภายนอก กายใจตนไม่รู้ยากแท้จักเห็น สัจธรรมมีอยู่ที่ใจกายเคยรู้เขาบ้างไหมสิ่งนี้ แข่งกันเรียนสูงส่งทางโลก โลภโกรธหลงไม่รู้เสื่อมสิ้นทางธรรม สาธุในโยม อ้าว อันนี้คนถามว่าตายแล้วไปไหนนะครับอันนี้เราจะเอาธรรมะเข้าสลายผู้ติดยาเสพติดทั้งหลายได้อย่างไร นะครับ ไม่ใช่เอา เอาอย่างนี้อย่างแรกเลยเนี่ยหาเพื่อน หามิตรที่ดีให้เขาครับ ดึงเขาออกจากมิตรชั่วครับอย่างแรกเลยนะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าอเสวนาจะพาลนัง อย่าคบคนพาลครับอเสวนาจะพาลนังอย่าคบคนชั่วอย่าคบคนพาลเพราะคบคนชั่วเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วชีวิตมีแต่บรรลัยครับ ชีวิตมีแต่ความวิบัติครับนะครับเพราะฉะนั้นเอาธรรมะเข้าไปแก้ก็คือดึงเขาออกจากคนเหล่านั้นเสียก่อนที่สำคัญที่สุดพ่อกับแม่ทุกวันนี้ไม่กล้าบังคับลูกครับ นะครับกิ่งไม้ไม่ได้วิ่งหานกให้นกมาจับครับ นกต่างหากที่วิ่งหากิ่งไม้ ฉันใดก็ตามครับนะ ถ้าหากครูยังวิ่งหาศิษย์อยู่ยุคนั้นคือยุคเสื่อม นะครับ ครูวิ่งหาศิษย์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อยากจะฝากเราไว้นะครับว่าการแก้ก็คือเอาเขาห่างออกจาก นะคนที่เป็นคนผ่านเสียก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ค่อยบำบัดค่อยแก้ไขตามอาการนะครับตามอาการมีเวชบำบัดจิตบำบัดอาชีวบำบัดนะครับนะ นิมนต์พระอาจารย์ครับ
มีเขาถามว่าปัญหาอยากมีเงินครับ อันนี้จริงๆไม่ยากนะ หนึ่งเงินมันมากับความสามารถ กับคุณค่าของคุณถ้าคุณเป็นคนมีศีลธรรม ค่าของตัวเราก็มี เรามีความสามารถค่าของเราก็มี หนึ่งเราก็ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ เงินมันก็ไปหมดแต่เงินจะไปอยู่กับคนไหนก็ไปอยู่กับคนที่มี อ่า อะไรล่ะ ความดีหนึ่ง แล้วก็ความสามารถการศึกษาคือการพัฒนาความสามารถจะในรูปแบบไหนแบบ แบบราชการก็ได้หรือไม่นอกราชการก็ได้โยม เราอย่าไปคิดแต่ว่าเรียนคือเข้าไปโรงเรียนอย่างเดียวไม่ใช่ พัฒนา ตัวเองไหนให้มีคุณค่าได้ไหม แล้วเงินมันก็จะอยู่กับคนดี ถ้าไม่ดีใครจะจ้างใครเอาเงินมันเล่นกับเรา เพราะนั้น ปัญหาไม่มีเงินก็อยู่ที่เราต้องพัฒนา ตัวเองให้มีคุณค่า หัดซื่อสัตย์
มีคนนำเป็นผู้นำไวยาวัจกรเออขออภัยเป็นมัคคนายกครับ แล้วมัคคนายกก็ไม่ใช่ว่ามีความรู้ครับ ทุกวันนี้ถูกถูกผิดผิดแล้วก็พาเขาทำผิดผิดนั่นนะครับเนี่ยผมได้บอกโอ้ยหนักใจที่สุดเลยเราแก้ยากเลยนะครับโดยเฉพาะการที่จะไปแก้มัคคนายกเนี่ยให้แก้พาทำถูกนี่ไม่เอาครับเขาถืออย่างนี้ ไม่มีครับไม่มีเลยนะครับโอ้น่าเป็นห่วงมากนะครับเนี่ยครับโทษทีครับยกตัวอย่างครับอย่างงานศพเนี่ยไม่กล้าเอาพุทธรูปมาตั้งครับ ผมบอกว่าโอ้เขาถือเขากลัวกลัวว่าคนในบ้านจะตายกันอีก นะครับไปอีกที่หนึ่งยิ่งกว่านั้นครับเขาบอกว่าห้ามไม่หันหน้าพุทธรูปลงไปทางทิศตะวันตก ทีนี้มันบังคับนะครับทางสถานที่บังคับเขาก็เลยเอาพุทธรูปมาตั้งแล้วก็หันก้นไปหันหน้าพุทธทิศตะวันออกผมก็ไม่รู้ผมเดินไปเห็นผมคิดว่า เด็กหรือใครไปทำอะไรเล่นใช่ไหมครับผมก็เลยไปจับพุทธรูปหันกลับมาเหมือนเดิมครับเอ้าโยมก็บอกเอ้าใครหันพุทธรูปกลับมาแล้วเหมือนกันผมถึงรู้อ๋อ แสดงว่าประเพณีของทางนี้เขาห้ามไม่ให้พุทธรูปหันหน้าลงทางทิศตะวันตก จำไว้นะโยมอะไรก็ตามที่เราถือแล้วผิดผิดเนี่ยมันไม่มีทางเราโยมที่เราจะเจริญโยมนะนะไม่มีทางที่จะเจริญครับ
ครับเดี๋ยวดูนี้อันหนึ่งก็ส่วนมากนะเท่าที่สรุปปัญหาครอบครัว
ครับ ครับ
การเงิน
อ่า
อันนี้เข้าใจเลยนะ ครอบครัวอยู่ที่ความดีโยมนะเสน่ห์ก็อยู่ที่ความดีนะ ผู้ชายก็เหมือนกันคุณค่าของคุณอยู่ที่ ศิลปะ ความฉลาดความดี นะ ที่มันไม่ไว้วางใจกันเนี่ย มัน มันก็คือเราไม่ดีนั่นแหละโยมมันเลยไม่ไว้วางใจ
ใช่ครับ
อ่าก็เอ้ยไอ้นี่มันจะชั่วหรือเปล่าอย่างนั้นงี้ระแวงกันคนสมัยนี้จะแต่งงานช้าแล้วไม่ค่อยมีแต่งงานกันด้วยนะ แต่ผมก็เข้าใจนะว่าทำโอ้ก็ สุดท้ายก็ไปจบที่คำว่าความดี เพราะฉะนั้นปัญหาครอบครัวอยู่ที่ความดีนะโยมสมาทานศีลสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสร้างเป็นคนอัธยาศัยดีละความขี้โกรธขี้เกียจขี้ค้านติดการพนันเสเพ
ไหนใครจะคบคนฉลาดขี้เกียจยกมือสูงสูง นะเอามือลงโยมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนี้โยมคบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้นนะโยม เพิ่งรู้ว่าเราจะเลือกคบคนโง่ ความขยันของคนโง่นะมันไม่เกิดประโยชน์เลยโยม โง่ขยันนะไม่เกิดประโยชน์เลยนะเพราะความขยันของคนโง่มันเป็นไปกับ เป็นไปในทางเสื่อม นะแต่คนฉลาดนี่โยมเอ้ยนะ นะเอายังไงก็ขอเลือกคบคนฉลาดแล้วกันนะครับเอาสุดท้ายครับพระอาจารย์ครับมี ตรงนี้นะครับ อ ขอเรียนถามตรงนี้นะครับในปัจจุบันนี้นี่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเนี่ย เป็นอย่างมากนะครับมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวที่ไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะมีศาสนาอื่นที่มารุกรานพุทธศาสนาเราจะปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร เราห้ามไม่ให้เขารุกรานเรา หรือเราจะรักษาศาสนาของเรา ห้ามเขากับรักษาศาสนาของเราอย่างไหนง่ายกว่ากัน อย่างไหนง่ายกว่ากัน แต่